Radio contact with the outside.
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S1 กันอีกเช่นเคยนะแล้วก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สับประยุทธ์วิญญาจารย์ครับโดยในวันนี้เนี่ยก็จะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ที่กำลังจะมาในวันที่ 11 นี้ ซึ่งมันจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก เติมดีมีคุณภาพเนี่ยต้องที่ร้าน PowerPay ถ้าเกิดว่าใครเติมกับร้าน PowerPay เนี่ยอย่าลืมกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง BLACKLIST S1 กันด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยใช้บริการเนี่ยก็ลองไปใช้บริการดูนะ ส่วนใหญ่เนี่ยใครที่เติมเยอะๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าใช้บริการเพราะว่ามันประหยัดกว่าเยอะเลย ยิ่งเติมเยอะยิ่งเห็นค่าประหยัดเนี่ยค่อนข้างสูงครับ โดยกิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างใช้เงินอีกแล้วเพราะว่ามีวงแหวนเติมแบบใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมไปเติมกับร้าน PowerPay นะจะได้ประหยัดประหยัดครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โดยตรงนี้เนี่ยผมขอเกริ่นไว้ก่อนเลยนะว่าอ่ะอย่างแรกเลยมันคือกิจกรรมคล้ายๆถังเฉินทุกคนเคยเล่นไหมถ้าเกิดว่าไม่เคยเล่นก็ยกตัวอย่างเป็นถังเย่หัวก็แล้วกันเพิ่งจบไปใหม่ๆใช่ไหมล่ะกิจกรรมถังเย่หัวคล้ายๆกันเลยครับเหมือนกิจกรรมถังเย่หัว ผสมกับกิจกรรมบทเนื้อเรื่อง ซึ่งมันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า โดยข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็ได้มาจากพี่แม็กนะพี่แม็กก็เป็นคนให้ข้อมูลตลอด ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เข้า Discord ก็เข้า Discord เวลามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเนี่ยทุกคนจะได้ไม่พลาดเนาะก็อย่าลืมเข้าที่ลิงก์ใต้คลิปครับเข้ามาแล้วยืนยันตัวตนด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยจะไม่สามารถเห็นห้องพวกนี้ได้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ กิจกรรมตรงนี้สวัสดีค่ะ กิจกรรมใหม่จะมาในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้หากไม่มีการเปลี่ยนนะอ่ะดังนั้นเขากำหนดไว้ว่าจะมาวันพรุ่งนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะมาวันอื่นก็ได้ แล้วก็มาดูหัวข้อเขาเลยครับ ข้อที่1นะจะมีตลาดค่าย skin ใหม่ถังซานสำนักถังได้ 2ไล่ล่าสัตว์วิญญาณ จะได้แต้มกิจแล้วก็ไต่อันดับนะครับผมอ่ะก็จะเหมือนเดิมนั่นแหละก็คือการไต่อันดับนั่นแหละแล้วก็3ครับ นอกจากนี้ยังมีวงแหวนใหม่ๆนะ ก็จะเป็นสาวน้อยหิมะ สายโจมตีว่องไวสายโจมตีหนัก นั่นคือวงแหวนเติมที่คล้ายวงแหวนแมงป่องนั่นแหละเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดรูปใหญ่นะ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของแต้มเติมนะ ก็จะเป็นการชั้นๆ แล้วเราก็จะตีแรงขึ้น คะแนนไล่ล่าเนี่ย120 เราก็จะได้สมุนไพร192 ได้150 เหรียญ131 เอ้ยไม่ใช่312 นะครับผมได้เป็นไส้กรอกครับ แล้วก็384 ได้เป็น200 เหรียญครับ แล้วก็504ครับได้1ไส้กรอก576 ได้350 แล้วก็696นะได้เป็น500นะครับผม500เพชรซึ่งก็ซื้อในกิจตลาดได้แค่ครั้งเดียวแหละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าว่าได้กี่เหรียญเนี่ย350ใช่ไหมบวกกับตัวนี้ก็เป็น500ละแล้วก็600 700ครับรวมๆแล้วได้เหรียญฟรีอยู่ประมาณ700นะถ้าเกิดว่าใครตีแต้มให้มันถึงๆเนี่ยก็อย่าลืมไปเล่นกันต่อไปครับมาดูทางด้านของตลาดในค่ายกันเลยดีกว่าอย่างแรกเลยครับจะเป็นทางด้านของซื้อรายวันนะ19 500เพชรแล้วก็69ตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถซื้อได้ทุกวันครับมันจะเป็นแพ็ครีนะอ่ะแล้วก็ต่อไปโปรโมชั่นตัวนี้ก็จะไม่รีแล้วมี19บาท99 249แล้วก็ 429 ที่น่าสนใจครับคือ 729 มี skin สำนักถังด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เนี่ยแน่นอนเลยครับเติมกับ PowerPay จะได้ถูกกว่านี้เนาะถ้าเกิดว่าเราไปเติมตรงๆเนี่ยก็ 729 ครับแต่ถ้าเกิดว่าเติมกับ PowerPay เนี่ยก็จะถูกลงมาหน่อย ตอนนี้ PowerPay ก็เปิด 24 ชั่วโมงแล้วก็สามารถใช้บริการได้ตามปกติแล้ว เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปเติมกันนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องรอดูแอดมินทางเวียดนามประกาศอีกทีเนาะ มาถึงด้านไฮไลท์ของกิจกรรมนี้อย่างที่ผมบอกไปครับ มันคล้ายๆกิจกรรมเนื้อเรื่องเลย เพราะตรงนี้ไม่ได้เป็นการสุ่ม skin ครับ แต่เป็นการสุ่มกระดูกแล้วก็วงแหวนสาวน้อยเนาะเป็นของรางวัลตาม step อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูจากวงแหวนไอ้หงเยือกก่อนนะ ก็จะเป็นทางด้านของกระดูก Limited SP ของสุยบิงเออครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะใช้ แต่บอกไว้ก่อนนะเราถึงเรามีกระดูกไป เราก็ไม่สามารถเอาลงยกพลได้ ยกเว้นแต่ว่าเราเอาไปใช้อย่างอื่น อย่างเช่นใช้กันสำนัก หรือว่าเอาไปใช้ PVP นะครับผมที่มันไม่ใช่ลานประลองเทียนโตอ่ะหรือว่ายกพลท้าดวลนั่นแหละที่เราเรียกกัน จะเป็นประมาณนี้ครับ ก่อนที่ skill 2 สาย 2 ของนกน้ำแข็งเนี่ยมันจะได้ผลครับซุยบิงเอ๋อจะได้รับพลังจิตเพิ่มขึ้นถึง 50%นะ 4 ดาวครับซุยบิงเอ๋อเนี่ยจะได้รับพลังจิตเพิ่มขึ้นถึง 100%เลยนะ แล้วก็ 6 ดาวครับ 6 ดาวนี่จะทำให้ยิงเพิ่มได้อีก 2 ครั้ง นี่ครับง่ายๆ จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะคล้ายเซิร์ฟจีนไหมเพราะว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้ครับ มันยังมีกระดูกของอาอินอีก ซึ่งมันสามารถสลับได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ ถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้กระดูกสุยบิงเอ๋อแล้ว เราก็สามารถสลับสุ่มกระดูกของอาอินได้นะ จะเป็นประมาณนี้ แต่กระดูกอาอินก็ไม่ได้น่าสนใจอะไร ที่สนใจจริงๆอ่ะมันคือกระดูกสุยบิงเอ๋อนี่แหละ จะเป็นประมาณนี้ ก็ลองคิดเอาว่ามันดีหรือเปล่านะ แล้วก็เป็นทางด้านของ 20 ครับ เอาไว้อัพหม้อเนาะ อัพเลเวลหม้อตรงนี้ แล้วก็ 40 ครับ ก็จะได้เป็นทางด้านของกี่ตัวไม่รู้ช่างหัวแม่ง 70 ครับ ได้เหรียญของสายเติมแล้วนะ นี่ก็จะเป็นสาวน้อยหิมะครับ ขณะที่การโจมตี ขณะการต่อสู้ การโจมตีศัตรูที่มีค่า HP สูงที่สุดครั้งแรกจะทำ damage เพิ่มขึ้นถึง 60% และทำ damage ต่อศัตรูที่เหลือ 30% ครับ จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้ก็ครั้งแรกไม่รู้ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นครั้งต่อไป อันนี้ผมยังไม่แน่ใจต้องรอแบบมันเข้ามาจริงๆแล้วเราก็ค่อย test เนาะว่ามันจะเป็นประมาณไหน ส่วนใหญ่ตรงแหวนตัวนี้เนี่ยไปอยู่กับทางด้านของเชียร์เลนเซีย SP ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เนี่ยลองซื้อให้แสนปีแล้วเอาไปใส่ให้กับเชียร์เลนเซีย SP ดูที่มันจะมาในอนาคต เชื่อว่าหลายๆคนก็คงอวยอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากอวยให้สุดก็นั่นแหละเอาวงแหวนสาวน้อยหิมะให้กับ ซูบิงเอ๋อด้วย เอ้ยไม่ใช่ซูบิงเอ๋อดิน้องน้ำแข็งด้วยจะเป็นประมาณนี้ครับ เฮ้ยแล้วก็ตัวนี้อะไรวะเนี่ย 50K ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ต้องรอแบบทางเวียดนามเขาไลฟ์จริงๆอ่ะ น่าจะไลฟ์วันนี้มั้ง ถ้าเกิดว่ากิจกรรมจะมาพรุ่งนี้ อันนี้เราก็ต้องรอดูอีกทีนะ ถ้าเกิดว่ามีการไลฟ์วันนี้ก็แน่นอนเลยว่ากิจกรรมเนี่ยจะมาในวันพรุ่งนี้ครับ จะเป็นประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เพิ่มเติมอีกหน่อยครับ อันนี้ก็พี่อ้นเคยส่งมานานแล้วแหละ เป็นกิจกรรมตัวนี้ ก็คือจริงๆอ่ะจะมีกระดูกเฉพาะอาอินกับนกน้ำแข็งนะครับผม ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะไม่มี ไม่รู้ว่ามันเป็นเงื่อนไขที่ต้องสุ่มให้ได้นกน้ำแข็งก่อนหรือเปล่า และเราถึงจะสามารถสลับเปลี่ยนเป็นสุ่มกระดูกอาอินได้ แต่ต่อให้มีอาอินก็ไม่น่าสนใจเท่าไหร่หรอก อ่ะเอาเป็นว่านะครับผมตัวนี้เลยจะเป็นทางด้านของ skin 729 ครับ เติมกับ PowerPay จะถูกกว่าหน่อยนะ แล้วก็เป็นตีสัตว์วิญญาณจะเป็นประมาณนี้ครับ จะปลดตามวันอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ต่อไปเลยก็จะเป็นทางด้านของกรงล้อก็คล้ายๆเดิม เอ้ยไม่ใช่ดิ ตอนแรกผมนึกว่าที่อัพเลเวลมันไม่ใช่แล้ว อ่ะเมื่อกี้เห็นแค่ขอบๆใช่ไหมล่ะ มันคือไส้กรอกเหรอทำไมมันเป็นแบบสีเงินเงินล่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นไอเทมอะไรก็ช่างหัวมัน <laughs> จะเป็นประมาณนี้ ต้องรอดูว่าของรางวัลเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง พอเทียบกับเซิร์ฟไทยแล้วเนี่ยก็ยังไงดีอ่ะ ถือว่าของรางวัลเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากเลยนะ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีว่ามันจะดีขนาดไหนและเราจะต้องหมดเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมาคำนวณกันอีกทีนะ ถ้าเกิดว่ากิจกรรมตัวนี้มันเข้ามา และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดว่าใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you on my way fuck you bitch มาคีฟ้ากูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง